สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปการสอนการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้เรายังคงเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องการคมนาคมนะคะ วันนี้ครูจะถามเด็กๆว่าถ้าเด็กๆจะเดินทางข้ามคลองหรือแม่น้ำเด็กๆจะใช้ยานพาหนะอะไรนะคะ อ่าลำแรกเลยก็คือเรือหางยาว Long Tail Boat นะคะ แคนูหรือเรือแคนูนะคะ เรือสำปั้นนะคะ Rowboat เรือเอี้ยมจุนเยี่ยมจุน boat เรือใบ sailboat เรือสำเภา junk เรือประมง fish boat เรือรบ warship เรือดำน้ำ submarine เรือบรรทุกสินค้า cargo ship เรือข้ามฟาก ferry ferry เรือกอและกอและ boat ถ้าเด็กๆจะนั่งจะจะใช้ยานพาหนะในการข้ามฟากนะคะก็จะใช้เรือเฟอร์รี่นะคะแต่ถ้าจะใช้โดยสารไปที่ไกลๆก็จะต้องนั่งเรือโดยสารนะคะ ส่วนระยะทางใกล้ๆถ้าบ้านเรานะคะอยู่ติดกับคลองแต่ละบ้านก็จะมีเรือนะคะเรือลำเล็กๆใช้เป็นยานพาหนะในการพาย ไปตามจุดหมายที่เราต้องการที่อยากจะไปแต่ เรือพายที่เราจะไปเป็นเรือที่ใช้ระยะทางสั้นๆนะคะต่อไปกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะวันนี้ครูจะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน แล้วก็ระบายสีภาพเป็นสีเดียวกันด้วยนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมประมวลผลงานของตัวเองด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปกิจกรรมการอ่านนะคะวันนี้เราจะมาทบทวนการอ่านบทที่สิบสอง พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนการอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ บอโอทอบก ทออีทีเมฆที่บทที่สิบสองสรอักสระอแอแอสระแอ บทที่สิบสองสระแอ พออพออแอแอพอแอแพมอมอแอแอวอวมอแอวแมว พอแอแพ มอแอวแมวคำที่หนึ่งหลังรูปภาพนะคะพอแอแพ บอแอแบ พอแอแค งอแอแงจอแอแจกออากาฟอแอแฟกาแฟ งอแอแมไม่เอกแม่พอแอแพไม่โทแพ้ มอแอวอแมวกอแอวอแก้วไม่โทแก้วอ่านเป็นคำนะคะแพ แบ แค แง แจ กาแฟ แม่ แพ้ แมว แก้ว กิจกรรมการเขียนนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนจำนวนนะคะจำนวนตัวแรกเราเขียนคำว่า five F I V E five five แปลว่าห้า S I X six six แปลว่าหก S E V E N seven seven แปลว่าเจ็ด E I G H E eight eight แปลว่าแปด แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ